สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพี่น้องเคยคิดแก้แค้นหรือว่าเคยแก้แค้นคนอื่นไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกับคำสอนของพระเยซูคริสต์เรื่องไม่แก้แค้นนะคะและรักที่จะกระทำคุณให้วันนี้เราจะมาดูในพระธรรมแมทธิวนะคะบทที่5ข้อ38ถึง48เป็น2ตัวอย่างสุดท้ายนะคะที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน สาวกในเวลานั้นนะคะว่าอย่าต่อสู้ศัตรูขอโทษอย่าต่อสู้คนชั่วและให้รักศัตรู นี่เป็นคำสอนที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็ท้าทายมากด้วยในคำเทศนาบนภูเขา เรื่องแรกนะคะเราจะมาดูด้วยกันการไม่แก้แค้นในบทที่5ข้อที่38ถึง42พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าตาแทนตาและฟันแทนฟัน ส่วนเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าใครตบแก้มขวาของท่านก็จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วยถ้าใครต้องการจะฟ้องศาลเพื่อจะปรับเอาเสื้อของท่านไปก็จงสละเสื้อคลุมให้เขาด้วย ถ้าใครจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1กิโลเมตรก็ให้เลยไปกับเขาถึง2กิโลเมตร ถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่านก็จงให้ อย่าเมินหน้าจากผู้ที่ต้องการขอยืมจากท่าน คำสอนนี้ฟังดูแล้วยากไหมคะ ที่จริงนะคะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงพูดถึงเนี่ยนะคะมันมาจากธรรมบัญญัติโบราณ ในอพยพบทที่21นั่นเองซึ่งในบริบทของอพยพนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าในเวลานั้นเนี่ยถ้ามีผู้ชายตีกันและถ้าหากว่ามันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายประการใดก็ตาม ให้วินิจฉัยว่าตาแทนตาชีวิตแทนชีวิตฟันแทนฟันมือแทนมือเท้าแทนเท้ารอยไหม้แทนรอยไหม้ แผลแทนแผลรอยช้ำแทนรอยช้ำดังนั้นจากบริบทเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ากฎหมายแบบนี้นะคะคือกฎหมายตาแทนตาฟันแทนฟันเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม และมันถูกออกแบบมานะคะเพื่อที่จะป้องกันหรือห้ามมิให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกระทำการตอบโต้นะคะ ที่เกินกว่าเหตุ หมายความว่า อย่างเช่นนะคะ ถ้ามันมีการตอบโต้กลับยังไงก็ได้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็น2ตาแทน1ตาก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยจึงออกแบบมาเพื่อช่วยยับยั้งการแก้แค้นส่วนตัวซึ่งอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงหรือการทำลายระหว่างตระกูลหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่มันมากเกินกว่าเหตุไปได้นะคะ ซึ่งเวลานั้นเนี่ยนะคะพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์ได้บิดเบือนธรรมบัญญัติข้อนี้นะคะโดยมีการตีความเพิ่มเติมว่า นอกจากศาลเนี่ยนะคะจะมีอำนาจในการตัดสินลงโทษผู้กระทำผิดแล้ว แต่ละบุคคลก็มีอำนาจในการที่จะลงโทษผู้กระทำผิดด้วยนั่นหมายความว่าเรื่องการแก้แค้นส่วนตัวไม่ใช่สิ่งที่ผิด คำสอนเพิ่มเติมแบบนี้นะคะมันจึงตรงข้ามกับจุดประสงค์ดั้งเดิมของธรรมบัญญัตินั่นเอง สิ่งที่พระเยซูคริสต์สอนนะคะพระองค์จึงไม่ได้มาล้มเลิกนะคะหรือมาหักล้าง หลักการเรื่องความยุติธรรมนะคะแต่พระเยซูคริสต์ทรงเน้นว่าแท้จริงแล้วนะคะเรื่องการลงโทษเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของศาลสถิตยุติธรรมและเป็นเรื่องของพระเจ้า ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล ดังนั้นหากใครจะกระทำผิดนะคะต่อเรา เราต้องไม่แก้แค้น แต่เราต้องยอมรับความอยุติธรรมนั้นที่เกิดขึ้นนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงเน้นในข้อที่39นะคะว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว นั่นคือคริสเตียนต้องไม่แก้แค้นคนที่ทำผิดต่อเรา พี่น้องคะอาจจะมีคนนะคะที่ทำผิดกับเราเนี่ยหลายรูปแบบ อาจจะมีถึงกับทำร้ายร่างกายอาจจะตบหน้าเราโกงเราฟ้องศาลนะครับบังคับกดขี่ใช้ แรงงานเราหรืออาจจะมีคนคอยแสวงหาผลประโยชน์นะคะหรือว่าขอยืมจากเรา แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบใดก็ตามนะคะพระเยซูคริสต์สอนว่าไม่ให้ตอบโต้แก้แค้นและยังบอกด้วยนะคะเราควรจะต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับความเจ็บปวดหรือการสูญเสียที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นไปถึง2เท่าก็ได้นะคะ ฟังดูแล้วยากใช่ไหมคะแต่ว่ามันน่าท้าทายพี่น้องคะไม่เคยมีใครสอนแบบนี้มาก่อน พระเยซูให้เราหันแก้มขวาให้ด้วย พี่น้องคะพระเยซูคริสต์ทรงวางแบบอย่างชีวิตของพระองค์ไว้แล้ว ตอนที่คนเหล่านั้นนะคะจับพระองค์นะคะพวกเขาถ่มน้ำลายรดพระองค์นะคะพวกเขาเอามงกุฎหนามเนี่ยสวมบนศีรษะของพระองค์ตบแก้มพระองค์นะคะและเราจะเห็นว่าพระองค์ไม่ได้โต้ตอบอะไรเลยทั้งที่พระเยซูคริสต์สามารถจะทำการอัศจรรย์นะคะแล้วก็จัดการคนเหล่านั้นได้นะคะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพระองค์ยังคงสำแดงความรักนะคะโดยการที่นิ่งเฉยไม่โต้ตอบนะคะแล้วก็พระองค์ก็ปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยเยาะเย้ยพระองค์นะคะพวกเขาทำทารุณกรรมต่อพระองค์จนหนำใจนะคะ ดังนั้นคำสอนนี้ของพระเยซูคริสต์นะคะจึงเป็นการที่เราจะได้มีโอกาสที่จะร่วมทุกข์ แบบไม้กางเขนนะคะของพระเยซูคริสต์อย่างเป็นรูปธรรม เรื่องนี้นะครับมันต้องเข้าใจหลักการเรื่องความรักควบคู่ไปด้วยนะคะ นั่นคือการปฏิเสธที่จะแก้แค้นเนี่ยนะคะเพื่อสะใจตัวเองเนี่ยนะคะเวลาที่มีคนทำผิดต่อเราเนี่ยนะคะเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะแต่เราจะมุ่งแสวงหาในการที่จะทำสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่มันเป็นผลดีที่สุดนะคะต่อคนที่ทำผิดกับเราและก็ต่อสังคมด้วยนะคะดังนั้นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์นะคะ จะไม่โต้ตอบด้วยการทำลายด้วยการทำร้ายด้วยการทำสิ่งที่ไม่ดี นะคะพระเยซูสอนว่าให้เราเนี่ยจะตอบแทนความชั่วด้วยความดีแล้วก็ เต็มใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าความสามารถเงินทองร่างกาย เพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะผู้อื่นให้ถึงที่สุด ตราบเท่าที่ตามที่ความรักเรียกร้อง พี่น้องคะหลักการนี้ของพระเยซูคริสต์นะครับมีอิทธิพลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในอดีตนะคะพวกเราจำมหาตมะคานธีได้ไหมคะมหาตมะคานธีเขาเป็นทั้งผู้นำแล้วก็เป็นนักปรัชญาชาวฮินดูนะคะเขานำหลักการของพระเยซูคริสต์นะคะไปพัฒนาเป็นหลักการอหิงสา อหิงสาก็คือหลักการที่งดใช้ความรุนแรงนะคะอย่างเคร่งครัดในการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องเลยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ถ้าสังคมแบบเป็นแบบนี้ก็คงจะดีและถ้าสังคมเป็นแบบนี้ถ้างั้นเราก็คงไม่จำเป็นต้องมีตำรวจหรือมีทหารใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องคะคำสอนของพระเยซูในเรื่องนี้ไม่ให้แก้แค้นคนชั่วไม่ได้ห้ามเรื่องการ ไม่ได้ห้ามเรื่องการใช้กำลังกับความชั่วร้ายนะคะ ดิฉันหมายถึงแบบนี้ค่ะก็คือว่าแท้จริงแล้วนะคะพระคัมภีร์นะคะพระเจ้าเองนะคะก็ทรงสอนไว้ พระองค์ทรงแต่งตั้งผู้ที่มีอำนาจปกครองใช่ไหมคะแล้วก็พระองค์ให้คนเหล่านั้นที่มีอำนาจปกครองเนี่ยสามารถจะใช้อำนาจปกครองที่ตัวเองมีเนี่ยในการที่จะลงโทษ ความชั่วความผิดบาปได้นะคะดังนั้นถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจปกครองไม่ว่าจะในทางรัฐหรือในคริสตจักรนะครับเราสามารถจะใช้อำนาจที่พระเจ้ามอบหมายให้นี่นะครับในการทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพื่อเป็นการปราบปรามอาชญากรก็ดีเป็นการลงโทษผู้ที่ประพฤติชั่วก็ดีหรือแล้วก็เป็นการปกป้องพลเมืองดีด้วยนะคะ สรุปง่ายๆนะคะคำสอนของพระเยซูคริสต์ในตอนนี้เน้นชีวิตส่วนตัวของเรานั่นเองเน้นเรื่องการไม่แก้แค้นส่วนตัวนั่นเองคริสเตียนนะครับเองต้องคาดหวังด้วยนะคะว่าเราอาจจะโดนเอาเปรียบและเราอาจจะสูญเสียหรืออาจจะได้รับความเจ็บปวดนะครับมากขึ้นด้วยดังนั้นหลักการที่ไม่ให้แก้แค้นคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอนะคะแต่เพื่อให้เราเป็นคนที่สำแดงความรักความเมตตาต่อคนที่ประพฤติชั่วนั่นเอง แทนที่เราจะเรียกร้องแต่ความยุติธรรมนะคะพี่น้องคะบางครั้งเราอาจจะบอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยถ้าเราการที่เราเนี่ยปฏิเสธการแก้แค้นอย่างสิ้นเชิงเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกข่มเหงมากขึ้นไปอีกใช่ไหม อันนี้ฉันอยากจะบอกว่าจริงนะคะเป็นไปได้เลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยยังไงก็ยังคงมุ่งมั่นนะคะที่จะไม่ทำชั่วตอบแทนชั่ว แต่เราจะเอาชนะความชั่วด้วยการกระทำดี พี่น้องคะมาร์ตินลูเทอร์คิงกล่าวไว้คำหนึ่งเป็นคำพูดที่ดีมากนะคะเขากล่าวว่า ความเกลียดชังนะคะย่อมทำให้ความเกลียดชังและความรุนแรงเนี่ยทวีมากขึ้น และเป็นผลเสียแก่ทุกฝ่าย แต่ว่าความรักเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้ศัตรูกลับกลายเป็นมิตรเพราะความรักมีพลังที่สร้างสรรค์และพลังแห่งการคืนดีกัน ดังนั้นขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเรื่องคำสอนเรื่องการไม่แก้แค้นกลับ เอาละค่ะเรื่องที่2นะคะก็คือความรักที่จะกระทำคุณให้อยู่ในมัทธิวบทที่5ข้อที่43ถึง48พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักเพื่อนบ้านของท่านและเกลียดชังศัตรูของท่านแต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่านเพื่อว่าพวกท่านจะเป็นบุตรของพระบิดาผู้ สถิตในสวรรค์เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรมเพราะว่าถ้าพวกท่านรักคนที่รักท่านพวกท่านจะได้บำเหน็จอะไร พวกคนเก็บภาษีก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ถ้าพวกท่านทักทายแต่พี่น้องของตนเท่านั้นท่านได้ทำอะไรพิเศษยิ่งกว่าคนอื่นๆ พวกต่างชาติก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อมเหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม ข้อบัญญัตินะคะพระบัญญัติที่พระเยซูคริสต์ยกมาในตอนนี้ ก็ทำให้เราเห็นอีกนะคะว่าในเวลานั้นนะคะพวกฟาริสีพวกผู้นำศาสนาเนี่ยเขาได้บิดเบือนนะคะธรรมบัญญัติอย่างชัดเจนโดยมีการสอนว่าใครคือเพื่อนบ้าน ในเวลานั้นเขาสอนว่าเพื่อนบ้านนะคะหมายถึงเฉพาะแต่คนยิวด้วยกันเท่านั้น นะคะเป็นคนเชื้อสายเดียวกันเท่านั้นแล้วก็ยังสอนแบบเหมารวมนะคะว่าคำสั่งให้รักเพื่อนบ้านเป็นการอนุญาตหรือเป็นการบอกโดยนัยยะนะคะว่าให้เกลียดชังศัตรูได้ เพราะว่าศัตรูไม่ใช่เพื่อนบ้านที่เราควรจะไปรัก ซึ่งถ้าเรากลับไปอ่านธรรมบัญญัติจริงๆแล้วนะไม่ว่าจะในอพยพนะคะบทที่21 22หรือในเลวีนิติบทที่19เราจะเห็นว่าธรรมบัญญัตินะครับเน้นเรื่องการช่วยเหลือคนยากจนคนด้อยโอกาสแม่ม่ายลูกกำพร้าแล้วก็คนต่างด้าวด้วย แล้วก็ยังสอนให้เราใส่ใจปฏิบัติต่อศัตรูนะครับ เหมือนกับที่เราเนี่ยปฏิบัติกับพี่น้องด้วย หรือแม้แต่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 21 ยังกล่าวไว้ว่า ถ้าศัตรูของเจ้าหิว จงให้อาหารแก่เขา และถ้าเขากระหายจงให้เขาดื่มน้ำ คำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับ จึงสอนให้เราเนี่ยเกลียดชังด้วยใจบริสุทธิ์นั่นเอง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามันเป็นความเกลียดชังที่ปราศจากความมุ่งร้าย ปราศจากความขัดเคืองใจ และ ไม่มีการอาฆาตพยาบาท พระเยซูคริสต์จึงโต้แย้งคำสอนของพวกธรรมจารย์ฟาริสีในเวลานั้นนะคะ บอกว่าฝ่ายเราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่านข้อที่ 44 พี่น้องจำได้ไหมคะ ครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์เองก็เคยยกตัวอย่างคำอุปมาเรื่องชายสมาเรียผู้ใจดี ดังนั้นเองนะคะเพื่อนบ้านของเราจึงไม่ใช่คนที่มีเชื้อชาติเดียวกับเรา เพื่อนบ้านของเราจึงไม่ใช่คนที่มีสถานะทางสังคมเท่าเทียมกับเรา และเพื่อนบ้านของเราไม่ใช่คนที่มีศาสนาเดียวกันกับเรา ไม่จำเป็น เพื่อนบ้านของเราอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยก็ได้ และอาจจะหมายถึงศัตรูของเราด้วยก็ได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนบ้านจึงหมายถึงใครก็ได้นะคะที่เขามีความทุกข์ยากเดือดร้อนลำบาก และเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่จะสามารถให้ความช่วยเหลือกับเขาได้ ดังนั้นนะคะพี่น้องหน้าที่ของคริสเตียนนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นมิตรหรือไม่ว่าเขาจะเป็นศัตรู เราเองมีหน้าที่ต้องสำแดงความรักทั้งในเรื่องของการกระทำคำพูดและก็อธิษฐานเผื่อ พระธรรมลูกาบอกชัดเจนนะคะ ลูกาบทที่6ข้อ27 บอกว่า จงรักศัตรูของท่าน จงทำดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน จงรักศัตรูของท่านและทำดีต่อเขา พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นตัวอย่างที่ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องการอธิษฐานเผื่อศัตรู อันนี้ดิฉันเองนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลย แต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้าย ทำทารุณกรรม ต่อพระองค์เนี่ยอย่างรุนแรงเลยนะคะ ขณะที่คนเหล่านั้นนะคะ เอาตะปูนะคะตอกตรึงพระองค์นะคะ ที่พระหัตถ์แล้วก็ที่พระบาทของพระองค์นะคะ พี่น้องจำได้ไหมคะพระเยซูคริสต์ตรัสว่า โอพระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร น่าประทับใจมากนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นองค์เจ้านายของเรา ยังทรงอธิษฐานเผื่อศัตรูที่ทำกับพระองค์อย่างรุนแรง ทั้งที่พระองค์นะทรงเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากการกระทำของพวกเขานะ พระองค์ก็ยังอธิษฐานเผื่อเขา และเราจะเอาอะไรมาอ้างนะคะที่จะไม่อธิษฐานเผื่อศัตรูของเรา พี่น้องคะการสำแดงความรักนะคะต่อศัตรูโดยการกระทำคำพูดและอธิษฐานเผื่อเนี่ยนะคะ เป็นการพิสูจน์ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าจึงมีให้กับทุกคนไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ในข้อที่ 45 บอกว่า เพื่อว่าพวกท่านจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม พี่น้องคะความรักของพระเจ้า จึงเป็นความรักที่สำแดงแก่ทุกคนทั้งดีและชั่ว เราจะรู้สึกว่าทำยากใช่ไหมคะแต่ดิฉันอยากจะหนุนใจนะคะโดยพระคุณความรักของพระเจ้าที่เหนือธรรมชาติ พระเจ้าเท่านั้นนะคะที่จะช่วยให้เราทำได้และเราจะทำได้อย่างแน่นอนเริ่มต้นและจะต้องฝึกนะคะ พี่น้องคะคำสอนของพระเยซูคริสต์จากอย่าต่อสู้คนชั่วคือไม่แก้แค้นศัตรูนะคะพระองค์สอนให้เราก้าวสูงขึ้นไปอีกนะคะคือให้รักศัตรู คำสอนนี้จึงเป็นค่านิยมที่ทวนกระแสโลกเลยนะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนะคะใน3คลิปหลังรวมทั้งคลิปนี้ด้วยนะคะจึงเป็นคำสอนนะคะว่าด้วยเรื่องของความชอบธรรมของประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงความโกรธหลีกเลี่ยงราคะตัณหาทั้งหลายไปจนถึงการมีชีวิตสมรสที่ซื่อสัตย์แล้วก็การซื่อตรงต่อคำพูดแล้วก็มาถึงในวันนี้นะครับเรื่องของการไม่แก้แค้นแต่รักที่จะกระทำคุณให้ รักแม้กระทั่งศัตรูรักผ่านการกระทำคำพูดและอธิษฐานเผื่อศัตรูคำสอนเหล่านี้นะครับจึงเป็นความชอบธรรมของคริสเตียนนะครับที่พระเยซูคริสต์เรียกร้องและจะเป็นความชอบธรรมที่จะต้องมีมากกว่าความชอบธรรมของพวกฟาริสีนั่นเอง ข้างหน้านะครับเราจะเข้าสู่ตอนที่3ของ คำเทศนาบนภูเขาในพระธรรมแมทธิวบทที่6ข้อที่1ถึง บทที่7ข้อที่12นะคะพี่น้องสามารถอ่านมาล่วงหน้าได้นะครับในตอนที่3นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องความชอบธรรมเกี่ยวกับแผ่นดินสวรรค์ นะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรหากพี่น้องมีคอมเมนต์นะคะหรือมีคำถามก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรวันนี้สวัสดีค่ะ